โอเค
ทำ
เรียบร้อย
อาปาก
โอเค
เตรียมรับ
อ่ะฮะ โอ้ยเหี้ย โอเค
กูเยี่ยวใส่ด้วย แสดงความเป็นเจ้าของ
<laughs> แต่ควายหมา
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวให้กูลุกขึ้นมาก่อนไอ้เหี้ย
กูเยี่ยวซ้ำเขาให้
ปรับไม่เป็นไหม
โอ้ยมึงเข้ามาสิเติม
เหี้ยเหี้ยทำตัวไม่เป็นประโยชน์เลยกูตี
เอาพูดที่อะไรไม่เข้าหู
ขอ อันนี้อะไรเนี่ย
ตุ๊กตายางของกู
แล้วมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้โหแกเบื่อไงระหว่างที่มึงไม่อยู่อะ
แล้วมึงถอดเลย
เออ เอาเฮ้ยใครทำอะไรเฮ้ย
ไม่ใช่ขับชนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูถามดิ
เอา
โอ้กูสตาร์ทรถติดแล้วอีเหี้ย
อยู่
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและ
ไอ้เท้าไม่เท้าไม่กินไม่ได้ให้ต่อยไอ้ ไอ้โดบาไอ้เท้าไม่ขอ
ไปฆ่ามันก่อน
รู้อย่างศิลปะมีมานะอดทนต่อสู้
ถ้าเนี่ยโอ้โหตรงใหญ่เลยด้วย
ตึกใหญ่เลย
เดี๋ยวฟังก่อน
ฟังเฮีย เฮ้ย ใครมันแก้ผ้า เย้ได้ยังแก้ผ้าแล้วมีโชว์ควยด้วย
ตามึงบอดหรือว่าอะไรวะไอ้เหี้ยได้อยู่ข้างกูอยู่แล้วดิ
เอากูล่วงรถเลยไป้กูล่วงรถกูล่วงกูตกรถ
โอ เอามันทิ้งไป
ไอ้ทาม ไอ้เหี้ยกูหิวไอ้
เอ้าเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังเดี๋ยว
เดี๋ยวตายไอ้เชี่ย
เหี้ยฮัลโหลหนุ่มๆไม่
จอดจอด
ไป
ลูก
อย่าพึ่งตอนนี้นะกูจะตายกูว่ากูใกล้เห็นอนาคตแล้วอนาคตที่กูแบบจะตายคารถ น้ำมีเหี้ยน้ำหน้าจอกูเทาเลยไอ้เหี้ย
อย่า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 
ใครมีของมีอะไรแล้วก็อย่าแย่ง
นี่ไง น้ำ
เฮ้ย กูตาย
ตายเหี้ยอะไรก็ฆ่าหิวไง
กูตายจริงๆเนี่ย
ไม่ได้ตายงงยังยืนอยู่มึงก็กินอาหารกระป๋องดิ
ไม่ตายเหี้ย
กินอาหารกระป๋องดิ
กูตายจริงๆเลือดกูหมดตัว
กินอาหารกระป๋องดิ
ไม่มันก็ดูของมาดี
เลยด้วย
เออมึงก็กินอาหารกระป๋องดิช่วยด้วยเหี้ยอะไรมันก็ยืนอยู่
ก็ดูของอีกไป
ทำไมกู อ่า
มึงจะห่วงเล่นปืนอีกหน่อยเหี้ย จะทำให้ตายอ่ะ
กูตายเลยเหี้ยตายเพราะหิว
แค่
โดดหาพ่อมา ยังถือของไว้อีกควาย มึงเป็นตัวอะไรกันแน่วะเอามึงตายไปแล้วนะ ไอ้สัตว์
โอ้ชอ
เชื่อ ใจ
เดี๋ยวกูว่าโดนอีแกดูดคอชัวร์
ไอ้เหี้ยตังมึงตลกงี้เหี้ยมึงยิงกูโพ่งงี้สัส
ไอ้ห่ามึงดูดิ
อ้าวอ้าว ไอ้เหี้ยอะไรวะ
กูไม่ได้ยิงไอ้ควาย นมยังใหญ่ไอ้เหี้ย ไอ้หมีนมยังใหญ่ไอ้ทามมึงไม่ได้ฟื้นหรอกชาติเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
ดีเกมไหมไอ้ออกกันก็โหลดเสร็จแล้วด้วย
5 minutes later.
แดกน้ำยัง
เด็กแล้วเด็กตีมได้ไหม
ได้
เฮ้ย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 
ไอ้กินมึงเลยไหมได้ไอ้เหี้ยได้
เฮ้ย
สามคือเยอะมา
แดกตีนเหี้ยอะไรตัดกูเอาให้ตายเลยไอ้เหี้ยมึงมา
ไอ้แบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้อะไร
คลิกซ้ายคลิกขวาเว้ยนี่แหละนี่แหละเหี้ยกดพีกดพีเหี้ยกดพีเหี้ยกดพีเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ควายทาง
All the tension in the world today. All the little girls filling up the world today. With the good comes the bad, the bad comes the good. But I'ma live my life like I should. Like I should. Now all the critics wanna hit it. Can now we did it. Just because they don't get it. But I'll stay fitted. New era.
เหี้ยเหี้ยมันอยู่เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันเข้า safe zone ไอ้เหี้ยแล้วจีบออกมาจากโซนดิเหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เอ้ยไม่ใช่ รถเหิน
ไกลเหลือเกินไอ้เหี้ย
นี่ไงเบอร์เกอร์ของใครไม่รู้
กูขอกินกูขอกินกูหิวข้าว
หลังรถก็มีไอ้ควาย
ไอ้โดขยับรถขยับรถเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะเอา
ไปไม่เด็กไม่ได้ตัง
หลังรถมีก็ไปเปิดหลังรถแดกดิ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยกูต่อเทอร์โบเฉยเหี้ยโคตรโหด
แต่แป๊บนึงทำความสะอาดรถ
จะทำความสะอาดไม่โอ้โหไอ้เหี้ยขนมข้าวเยอะ
โอเค
มากินเยี่ยวต่อหน้ากู
กินเชียวเลย ไม่ใช่ถ่ายหาพ่อ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีแม้แต่จะเยี่ยวด้วยออกมาด้วยซ้ำเหี้ย
อืม
กูเยี่ยวไม่ออกเฮ้ยเงาวับเลย
แล้วเยี่ยกดอะไรกดบีอ่ะ
กด V ปิดไมค์
แล้วกดอะไร เยี่ยวกดเยี่ยว
กด P เนี่ยมีอู้ AK ของกูไอสัตว์
กูเยอะละ
กินน้ำหมดเอา
มีที่ชุบมีที่ชุบด้วยนะเว้ย
กูหิวน้ำกูหิวน้ำไหนกูหิวน้ำไหนนะ
กดตู้ดิ
เฮ้ยมันแอลกอฮอล์นี่หว่าเหี้ยกูกินแอลกอฮอล์ ไอ้เหี้ยมึนเลย
ด้านหลังเงากันด้านหลังก็มีเฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยน้ำอยู่นี่ควาย
โอเคเสร็จละ เฮีย
เอาของเอาอะไรอ่ะเข้า
เฮ้ยอะไรต่อยกันวะเฮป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 เฮ้ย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 เหลืองติดเว้ยเหลืองติดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยับยับยับเว้ยยับเว้ยยับเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ไอ้เหลืองไม่เอาเฮียเลยเอา มึงสองตัว เออเออเออเฮปเฮปเฮ้ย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 นี่ใครแพ้ตาย เยี่ยราด มันไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันไปแล้ว
ตังไม่ตังมันไม่ยอมไม่ตังแพ้แล้ว
เอ้ยพอก่อนมันไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้โดนมันไปแล้วมันไม่รอแล้วเว้ย
ไอ้ตังมันไม่ยอมตัง
ไอ้เหี้ยนั่นแหละมึงควรที่จะไปเล่นไอ้เหี้ยนั่นไปให้รอมาแล้วยิงเลยนะไอ้เหี้ย
ปะปะปะ
ตัวรอไอ้เหี้ยโดนไปรอเอา
ถ้ามันไม่มาไอ้เหี้ยยิงกระหน่ำมัน
บ้าจัด
ไอ้เหี้ยชุดเหลืองแล้วพ่อไอ้เหี้ย
แต่วิ่งก็พออยู่ไอ้เหี้ยโดนมานี่ดิ
ชนแม่ง
ไอ้โดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไม่50 กิโลนะเว้ยเพิ่ง8อยู่เลย
อะไรน้ำมันกูหล่นน้ำมันกูหล่น กูไม่ห่วง อะไรเท่าน้ำมันไหนเฮียพวกมึงไรไป
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
มึงจะตีกันอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
กูไม่ไหวแล้วมันไปยิงตัวตาย
ไอ้เฮียเขาให้มาหาไอ้ที่เสือก
ถ้ากดไอ้โดให้ต่อยโดอุ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำเลยใส่เลยเหรอ ชุดเหลืองรักพ่อ
ที่เกิดด้วยกัน
โอ้ โห
ปิดประตูทีนึงนี่โคตรแรงเลยเฮีย
ถังน้ำมันไปนู่นแล้วลงพื้นไปแล้ว
กูถือปืน
นี่เหรอ
With the strap,
I ain't never seen nothing that'll make me go this crazy all night spinning my dough. Had $1 million vibe in the body to go. Them birthday cakes, they stole the show. So sexual, she was flexible, professional, drinking X and O. Hold up, wait a minute.
อดออกแม่งไอ้เหี้ย
ทำไม ตัวมันออกทำไม
ออดออกแม่งหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยควบคุมตัวเองไม่อยู่เหี้ย อารมณ์ร้อน
บอส
ไม่รู้จะ ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
11 เดือนแล้วเว้ยอีก3 9
โอ้ยหลังก้าวกูออกเสร็จแล้ว
แต่เราไม่แวะแม่งเร็วกว่าเดิมอีก
ก็ไม่ต้องแวะอะตรงยาวๆไปเลย
เอาน้ำมันหมดอีกโง่
อ๋อ โอ้ยพ่อ
โอ้ มึงทำอะไรของมึงเนี่ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยทำไมรถมันแปลกๆตัง
ไอ้เชี่ยนี่มัน กาก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้โดมันขับอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้ยี่ตก
นี่ไง ไอ้ควายเอ้ย
มันขับอย่างเงี้ยมันชอบขับอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่ออกเอง
หลับในหลับในหลับในโทษที
หลับในเหี้ย
ถ้ากูยิงมันตายคารถกูจะเอามันออกมาได้ปะ
มันก็ลองดูดิ
มึงต้องชุบมันนะ
เอ้ย โจ้
ชุบเหรอ มันตายไหม มันตายเอามันตายเหี้ย
ตายเลย กูได้เวลากูเจอจ่าย
เอาแล้วชุบไง
เอามึงก็ไปชุบมันดิ
ได้
ไอ้เหี้ยขับรถไง
ใช้ถูกนะเว้ย
หิว
กูขับรถไม่ได้อ่ะ
ฮิวตัวเองด้วย เลย
เฮ้ย
อ้าวมันหิวไม่ได้ล่ะ
ไอ้เหี้ยใครขับรถอะตังไอ้ตังใครขับรถ
ไอ้โด
มันตายแล้วล่ะ
ชุบมันดิ เอาไอ้เหี้ย เอา ไอ้โดมึงตายแล้วเพื่อน
เอาละ
ไอ้โดมึงตายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วตรงนี้คือเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยเลยวะ ไอ้เหี้ย
เอ้ยเราก่อน
รถ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเลยวะ
ไอ้เหี้ย รถเลย
เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยจัดไอ้สัส
แรง
ไอ้เหี้ย
แรงแค้นไอ้สัตว์แรงแค้น
ไอ้เหี้ย เลิกแค่
ออกเกม
กำลังกลับไปกำลังกลับไป
มันบอกกำลังกลับไป
กูยังไม่ออกเลยไอ้ควาย นี่กูทำเหี้ยอะไรวะไอ้ควาย
กูต้องเอาไปด้วยเหรอ
เดียวไอ้เหี้ย เหี้ยพูด
กูกำลังวิ่งอยู่
ไอ้เหี้ยจู่มึง
ไม่ได้
มึงอยู่ไหน
บังหน้ากู
เหี้ยกลางอากาศเป็นตาลิบันอ่ะ
กาแบบฆ่ากูกาแบบฆ่ากูแล้วขับรถทุย
ไอ้เหี้ยมันไม่ร่วงลงจากรถไอ้ควายเอ้ย
ไม่รู้อะตามแต่ว่ากูว่าออกเกมก็เป็นนำเสนอก็ดีนะ
ตอนนี้มึงกี่กิโลกันแล้วอ่ะ
14
14
ไหนว่าสองสัญญากูไม่เห็นมีเลยวะ
แดงแดงเนี่ย ขึ้นไม่ได้เลยแล้วมึงอยู่ตรงไหน
กูเหนื่อยแล้วกูนอนรอนะ
ไม่เห็นอยู่เลยไม่เห็นไม่อยู่เลย
ว่าถึงเวลาสิ้นสุดละ
รถช้า ทำไมรถช้าลงวะ
อ้าวน้ำมันหมดอ้าว
มึงจะยิงกูทำไมเนี่ยกูถามมึงดิ
จบเกมแล้วเว้ย
เฮ้ยไม่หมดว่ะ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 
ออก
โอ้ยเฮีย
ออกเกม
ออกเกม
มาฆ่าสามคนเลยเฮีย
ออกเกม
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดสุดโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไร่รำโจ๊ะสุดสุดโจ๊ะจะจะเท้ากระนำถ้าดินเธอทำเอาใจดวงนี้สลาย สายตาจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียวน้องดินได้